สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการทดลองเรื่องเส้นแรงสนามไฟฟ้า โดยมีสมาชิกดังนี้ 1. นายกฤษกรชุมชัยโยเลขที่ 1 2. นายศิวัฒน์ช่างชุมเลขที่ 6 3. นางสาวชนิษฐาวุ่นแก้วเลขที่ 9 4. นางสาวทิติรัตน์พันธวงศ์เลขที่ 11 5. นางสาวพรพิมลขาวคงเลขที่ 14 และ 6. นางสาวอัญมณีเจนจบเลขที่ 25 ค่ะ วัตถุประสงค์ของการทดลองนะคะ เพื่อหาเส้นแรงสนามไฟฟ้า โดยการโรยเกล็ดด่างทับทิมลงบนกระดาษที่ชื้นๆ และมีขั้วไฟฟ้าวางทับเพื่อให้เกิดสนามไฟฟ้าค่ะ อุปกรณ์การทดลองนะคะ 1. แหล่งจ่ายไฟฟ้ากระแสตรง 2. ขั้วไฟฟ้าแบบจุด แบบเส้น และแบบวงกลม 3. สายไฟ 4. ผงด่างทับทิมละเอียด 5. กระดาษกรอง และ 6. ชุดทดลองสนามไฟฟ้าค่ะ
วิธีการทดลองตอนที่ 1 เส้นสนามไฟฟ้าเนื่องจากประจุต่างชนิดกันของขั้วไฟฟ้าแบบจุด 1. จัดอุปกรณ์ดังรูป โดยให้ปลายของขั้วไฟฟ้าแบบจุดวางที่จุด A และ B 2. วางกระดาษกรองเปียกน้ำหมาดๆใต้ปลายของขั้วไฟฟ้าแบบจุด 3. เปิดสวิตช์แหล่งจ่ายไฟกระแสตรง 4. โรยผงด่างทับทิมอย่างสม่ำเสมอระหว่างโลหะปลายแหลมทั้งสอง เมื่อเวลาผ่านไป 1-2 นาทีให้สังเกตผงด่างทับทิมบนกระดาษกรองบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้น วิธีการทดลองตอนที่ 2 เส้นสนามไฟฟ้าที่เกิดจากประจุต่างชนิดกันของขั้วไฟฟ้าแบบเส้นสองขั้วที่วางขนานกัน 1. จัดอุปกรณ์ดังรูปโดยให้ปลายของขั้วไฟฟ้าแบบเส้นขนานกัน 2. วางกระดาษกรองเปียกน้ำหมาดๆใต้ปลายของขั้วไฟฟ้าแบบเส้นที่มีขนานกัน 3. เปิดสวิตช์แหล่งจ่ายไฟกระแสตรง 4. โรยผงด่างทับทิมอย่างสม่ำเสมอระหว่างโลหะขั้วไฟฟ้าแบบเส้น เมื่อเวลาผ่านไป 1-2 นาที ให้สังเกตผลด่างทับทิมบนกระดาษกรองบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้น
คือตอนที่ 3 ค่ะก็คือเส้นสนามไฟฟ้าที่เกิดจากประจุไฟฟ้าต่างชนิดกันของขั้วไฟฟ้าแบบวงกลม2วงวางซ้อนกันค่ะ โดยมีวิธีการทดลองดังนี้นะคะก็คือ1เนี่ยจะเรียงอุปกรณ์ดังรูปโดยให้ปลายของขั้วไฟฟ้าทั้งแบบวงกลมทั้ง2วงค่ะวางซ้อนกัน โดยที่ให้ขั้วบวกนะคะเป็นด้านในส่วนขั้วลบเป็นวงกลมด้านนอกค่ะ2นะคะวางกระดาษกรองที่เปียกน้ำหมาดมาเนี่ยใต้วงกลมทั้ง2วง ขั้นตอนที่3นะคะก็คือเปิดสวิตช์ไฟเพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าตรง แล้วก็ขั้นตอนที่4นะคะก็คือโรยผงด่างทับทิมลงไปบนกระดาษกรองของขั้วไฟฟ้าแบบวงกลมทั้ง2วง แล้วทำการรอ 1-2 นาที จากนั้นก็สังเกต ผงด่างทับทิมนะคะที่อยู่บนกระดาษกรอง แล้วก็ทำการบันทึกผลการทดลองค่ะ
ผลการทดลองตอนที่ 1 เส้นสนามไฟฟ้าเนื่องจากประจุต่างชนิดกันของขั้วไฟฟ้าโลหะปลายแหลมสองขั้ว ลักษณะการแผ่ของผงด่างทับทิม จากการทดลองสังเกตได้ว่าด่างทับทิมมีการเคลื่อนที่เป็นเส้นๆเข้าหาแท่งทองเหลือง ที่ทำหน้าที่เป็นขั้วไฟฟ้าที่สร้างสนามไฟฟ้าบนกระดาษกรองแผ่ออกจาก B ไปยัง A
ผลการทดลองตอนที่ 2 เส้นสนามไฟฟ้าเนื่องจากประจุต่างชนิดกันของขั้วไฟฟ้าแบบเส้นสองขั้วที่วางขนานกัน ลักษณะการแผ่ของผงด่างทับทิม จากการทดลองสังเกตได้ว่า ด่างทับทิมมีการเคลื่อนที่เป็นเส้นตรงขนานกัน เข้าหาแท่งทองเหลืองที่ทำหน้าที่เป็นขั้วไฟฟ้า ที่สร้างสนามไฟฟ้าบนกระดาษกรอง แผ่ออกจาก B ไปยัง A
ผลการทดลอง ตอนที่ 3 เส้นสนามไฟฟ้าเนื่องจากประจุต่างชนิดกันของขั้วไฟฟ้าแบบวงกลมสองวงวางซ้อนกัน ลักษณะการแผ่ของผงด่างทับทิม จากการทดลองสังเกตได้ว่าด่างทับทิมมีการเคลื่อนที่ตามรัศมีวงกลม เข้าหาแท่งทองเหลืองที่ทำหน้าที่เป็นขั้วไฟฟ้าที่สร้างสนามไฟฟ้าบนกระดาษกรอง แผ่แบบพุ่งออกจากรัศมี สรุปผลการทดลอง 1. การแผ่กระจายของผงด่างทับทิม เป็นแนวจาก B ไป A เนื่องจากมีการแตกตัวเป็นไอออนบวกไม่มีสีกับไอออนลบ 2. เส้นสนามไฟฟ้าระหว่างแผ่นตัวนำขนานเป็นเส้นขนาน การมีความหนาแน่นสม่ำเสมอ 3. ตัวนำวงกลมสองวง ขนาดต่างกันภายในสนามไฟฟ้าที่มีค่าเป็นศูนย์ระหว่างวงกลมที่มีเส้นสนามไฟฟ้าเป็นแนวรัศมี ลักษณะเดียวกับเส้นสนามไฟฟ้าของประจุ และกลุ่มของพวกเราต้องขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และขอขอบคุณเพื่อนๆและคุณครูที่รับชมรับฟังจนจบค่ะ
บางกล้องทำไม
มึงก็ให้มึงเออเลยอ่ะฉลาดให้มันน้อยเองที่
ไม่เอาจะเอาแบบนี้ปุ๊บนี้
I love physics I love physics
เอินไปหน่อย
ครูองชอบฟิสิกส์เหรอทำไมครูองถึงว่าเป็นแหล่งของฟิสิกส์
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
ไม่ลูกกบ
โนคำตอบ
เฮ้ย ท่านอินบอกเล่นไง
อยู่กับบ้านอะไรตอนนั้นกำลังเล่นของเล่นอยู่
แหมอุ้ย